ซื้อที่ดินจากผู้ไม่มีสิทธิ์ที่แท้จริง แม้นจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ช่าง ไม่สามารถที่จะยกแย่งการครอบครองปรปักษ์จากเจ้าของที่แท้จริงได้ สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช มีปัญหาสอบถามกันเข้ามาเยอะนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการแย่งที่ดิน การแย่งการครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา หนึ่งสามแปดสอง หรือการแย่งสิทธิครอบครองตามมาตรา หนึ่งสามหกเจ็ด นะครับ หรือ หนึ่งสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็นการแย่งที่ดินที่มีเอกสารนะฮะ หรือไม่มีเอกสารก็แล้วแต่ ปัญหาหนึ่งก็คือในการซื้อขายที่ดินนะฮะ เจ้าของที่ดินมีการบอกเฮ้ยของฉันขายให้ หลังจากขายปั๊บเราก็มีการเข้าไปอยู่ทำประโยชน์ปลูกสร้างปลูกต้นไม้สร้างบ้านใหญ่โต วันดีคืนดีเจ้าของที่แท้จริงโผล่เข้ามา พร้อมเอกสารสิทธิ์ ไอคนที่อยู่บอกเฮ้ยพี่อานนท์สอนละ หนึ่งสามแปดสอง แย่งปรปักษ์ หนึ่งสามเจ็ดห้า แย่งสิทธิครอบครอง จริงๆในเรื่องนี้มันสามารถที่จะมาต่อสู้กันได้เหรอ ในเมื่อคนที่ขายไม่มีสิทธิที่แท้จริง และคนที่เข้ามาอยู่ก็มาเออมาครอบครองทำประโยชน์ แสดงออกโดยเปิดเผยว่าเป็นเจ้าของบอกจะแย่งปรปักษ์ ในเรื่องนี้นะฮะ กฎหมายได้มีการกำหนดไว้ในส่วนของการที่คุณจะรับมอบสิทธิ์นะฮะ หรือกรณีว่าคุณซื้อสิทธิ์มาจากเจ้าของที่ดิน แต่ภายหลังกลับปรากฏว่าบุคคลซึ่งอยู่ในที่ดินไม่ใช่เจ้าของ เป็นเพียงคนอยู่อาศัย เป็นเพียงคนสวน เป็นเพียงคนเช่า หรือเป็นเพียงผู้รับจ้าง หรืออาศัยสิทธิ์เขาอยู่ เหล่านี้นะฮะ หลักของกฎหมายที่ดินส่วนหนึ่งเขาจะเรียกว่าหลักผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน ดังนั้นกรณีว่าบอกเฮ้ยเราไปซื้อที่ดินต่อจากเขา ไอคนที่มอบให้มันก็ไม่มีสิทธิ์ ดังนั้นแม้นจะมาอยู่นานเท่าไหร่เราก็สืบสิทธิ์จากคนที่รับมอบมา ภายหลังเราจะมาอ้างว่าครอบครองโดยสงบเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ตรงนี้กฎหมายไม่รับรอง เพราะว่าคุณไปมุบมิบซื้อกันเองโดยเจ้าของที่แท้จริงไม่รู้เรื่อง ในหลักของการที่จะไปแย่งสิทธิ์นะฮะ กรณีว่าคุณยอมรับในสิทธิ์ของเขา แล้วคุณจะเข้าไปยึดถือหรือแย่งการครอบครอง กฎหมายบอกว่าจะต้องเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือ นั่นคือภาษากฎหมายคุณต้องมีหนังสือแจ้งเข้าไปว่าอ้วจะแย่งแล้วนะอ่าโทรศัพท์ไปมีข้อความไปหรือไปบอกมีพยานรู้เห็นบอกเฮ้ยเป็นของฉันของอ้วหรือมีการโต้เถียงแย่งกันเรื่องที่ดิน แล้วก็ยังปล่อยให้ครอบครองต่อมา นั่นเขาเรียกว่าเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือ แต่กรณีว่าคุณรับมอบสิทธิ์จากคนสวนรับมอบสิทธิ์จากคนขออยู่อาศัย แล้วคุณอ้างว่าผมซื้อมาโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของได้สิทธิ์ กฎหมายไม่รับรองนะฮะ แม้คุณจะอยู่มานานเท่าไหร่ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี คุณก็รับมอบที่ดินมาจากคนที่ไม่มีสิทธิ์ คนที่ขอเขาอยู่แล้วมอบสิทธิ์ขอให้คุณ การที่คุณอยากจะได้การแย่งการครอบครองต้องเปลี่ยนเจตนาเท่านั้น ซึ่งในเรื่องนี้มีฎีกานะฮะ น่าสนใจมากเลย เป็นฎีกาที่ สามเก้าเจ็ดห้าทับสองห้าสามสาม นะครับ ฎีกานี้คือโจทก์ฟ้องขับไล่อ้างว่าซื้อที่ดินมาจากนายสิงห์นะฮะที่ดินอยู่ที่ตำบลดงบังอำเภอเซกาจังหวัดหนองคายนะฮะแล้วก็ต่อนายสิงห์อ่ะหลังจากขายที่ดินให้โจทก์แล้วก็ขออยู่อาศัยนะฮะปลูกสร้างบ้าน ต่อมานายสิงห์ดันเอาที่ดินตรงนี้มาขายให้กับโจทก์ นะฮะบอกว่าเป็นที่ดินของนายสิงห์ทั้งที่ความจริงเนี่ยขายให้กับทางฝ่ายจำเลยเข้าไปแล้ว นะฮะแล้วก็มาอ้างว่าเป็นของตัวเองเอามาขายให้กับโจทก์ โจทก์ในคดีนี้ก็จึงมีการฟ้องขับไล่นะฮะฟ้องขับไล่ออกจากที่ดินโดยต่อสู้ว่าข้าพเจ้าซื้อจากนายสิงห์ครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของได้สิทธิ์โดยการปรปักษ์ นะฮะเกิดการต่อสู้กัน ศาลฎีกาวินิจฉัยรู้ไหมวินิจฉัยมาว่ายังไง ศาลวินิจฉัยว่าแม้นฟังได้ว่าจำเลยได้ซื้อที่ดินพิพาทมาจากนายสิงห์นางเซียนก็ตามแต่เมื่อปรากฏว่านายสิงห์และนางเซียนไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทเป็นแต่เพียงผู้ขออยู่อาศัยของโจทก์อยู่ในที่ดินพิพาทนายสิงห์นางเซียนจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะนำที่ดินพิพาทไปขายให้กับจำเลยแต่ประการใดฉะนั้นแม้จะได้ความว่าจำเลยได้ซื้อที่ดินพิพาทนายสิงห์และเข้าอยู่ โดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของแต่จำเลยก็ไม่ได้สิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทเพราะผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีไปกว่าผู้โอน นะครับจำเลยคงมีสิทธิ์เท่าที่นายสิงห์นางเซียนมีอยู่กล่าวคือเท่ากับจำเลยอยู่ในที่ดินพิพาทโดยอาศัยสิทธิ์ของโจทก์เท่านั้นจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้การครอบครอง เว้นแต่จะต้องมีการบอกกล่าวไปยังโจทก์ผู้ครอบครองที่ดินพิพาทว่าไม่มีเจตนาจะยึดถือที่ดินพิพาทแทนโจทก์ แต่จะยึดถือเพื่อตนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามแปดหนึ่ง และข้อเท็จจริงตามที่โจทก์จำเลยนำสืบรับฟังได้ว่าจำเลยเพิ่งโต้แย้งสิทธิ์ซึ่งถือไม่ได้ว่าจำเลยได้เปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือ นะครับตรงนี้ก็ต้องถือว่าจำเลยไม่มีสิทธิในที่ดินที่จะไปแย่งการครอบครองได้ คืออ่าถ้ากรณีว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือกรณีเป็นโฉนดที่ดินเราต้องแย่งถึงสิบปี แต่กรณีกรณีเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือคือสิทธิครอบครองนสสามสคพบทห้าคุณเปลี่ยนปั๊บคุณต้องแย่งหนึ่งปีนะฮะคุณถึงจะได้สิทธิตามมาตราหนึ่งสามหกเจ็ด ดังนั้นต่อไปนะฮะการที่เราจะไปซื้อที่ดินเข้าไปอยู่และจะอ้างว่าแย่งการครอบครองปรปักษ์อ้างว่าแย่งสิทธิครอบครองก็แล้วแต่ ดูคนที่ส่งมอบสิทธิ์ให้คุณด้วยว่าเขาอยู่โดยอาศัยสิทธิ์หรือเป็นสิทธิ์ของเขาเอง นะฮะไม่งั้นเราจะมาอ้างว่าเราแย่งการครอบครองปรปักษ์นะครับอ่าหรือว่าเราแย่งสิทธิครอบครองไม่ได้ดังนั้นสืบต้องสืบให้ดีถึงที่มาแห่งที่ดิน นะฮะถ้าสืบไม่ดีไปเน้นแต่ว่าครอบครองโดยสงบครอบครองโดยสงบ แต่สิทธิ์การได้มาตั้งต้นคุณไม่สืบให้ชัดเจนนะฮะว่าคนที่ส่งมอบสิทธิ์ให้คุณเนี่ยเขาอยู่โดยอาศัยสิทธิ์หรืออยู่โดยสิทธิของเขาเอง ถ้าอยู่โดยสิทธิของเขาเองไม่เคยยอมรับสิทธิ์ของฝ่ายนู้น คุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือ คุณก็ครอบครองปรปักษ์ต่อมาได้เลย แต่ถ้าเพียงขอเขาอยู่อาศัย คุณต้องมาเปลี่ยนเจตนายึดถือด้วยตัวคุณเอง มีเคสสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคย วันนี้คงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ